นายแพทย์ฉัตรชัยมิ่งมาลัยรักษ์ครับเป็นผู้อำนวยการโรงพยาบาลสนามธรรมศาสตร์ครับ เรื่องของวัคซีนที่มาไม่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 ครบจำนวน กับบุคลากร ที่เราส่งเรื่องไปนะครับก็คือจริงๆเราส่งรายชื่อของบุคลากรไปเนี่ยประมาณนะประมาณ สองพันห้าร้อย โดสนะครับแต่ว่าที่เราได้รับมาจัดสรรมาเนี่ยก็คือจัดสรรมาเพียง หนึ่งพันห้าร้อย โดส ก็คือพูดง่ายๆคือจัดสรรมาแค่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของจำนวนที่เราควรจะได้ซึ่งยอดนี้เป็นยอดที่เราได้มีการปรับ แล้วนะครับคือเป็นเป็นยอดล่าสุดนะครับของของการได้ ของของบุคลากรทางการแพทย์นะครับที่ที่ที่ สมควรจะได้ตามข้อบ่งชี้ที่กระทรวงได้ออกมา ออกมาไว้ให้นะครับเราได้ส่งไปในในยอดนี้ครับจริงๆโรงพยาบาลเรามีบุคลากรประมาณ สี่พัน กว่าคนนะครับประมาณ สี่พัน กลมๆก็คือ สี่พัน คนนะครับ ในการสำรวจรอบแรกเลยนะครับที่มีการสำรวจเรื่องของไฟเซอร์เนี่ยตอนนั้นก็มียอดก็คือ สี่พัน คนนี่แหละเป็นยอดที่เราส่งไป แต่ว่าหลังจากที่มันมีความไม่แน่นอนเรื่องของวัคซีนเนี่ย ก็มีบุคลากรส่วนหนึ่งก็ฉีดเข็มสามเป็น เป็นแอสตร้าเซเนกาไปแล้วนะครับก็โดยยอดก็คือฉีดไปประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย คน นะครับเพราะฉะนั้น ที่ยังไม่ได้ฉีดเข็มสามอยู่ตอนนี้ก็คือเหลือประมาณสัก สองพันห้าร้อย คน แล้วก็อันนี้คือยอดที่ซึ่งกระทรวงก็มีการให้เราอัปเดต ข้อมูลในการส่งตัวเลขไปนะครับงั้นเราก็เลยส่งตัวเลขที่ สองพันห้าร้อย คนไปเพื่อที่จะขอรับจัดสรรวัคซีนมาครับ ไม่ได้มีความชัดเจนนะครับว่าทำไมเราถึง เราถึงไม่ได้ได้มาครบตามจำนวนนะครับ จริงๆเป็นเพราะว่าการจัดสรรของตัวโรงพยาบาลธรรมศาสตร์เฉลิมพระเกียรติเนี่ยมันก็อยู่ในส่วนของจังหวัดปทุมธานี นะครับอยู่ในจังหวัดปทุมธานีด้วยเราอาจจะไม่ได้อยู่ในกรุงเทพเหมือนกับโรงเรียนแพทย์อื่นๆดังนั้นในแง่ของการจัดสรรมาเนี่ยก็เลยเหมือนกับว่าจะถูกจัดสรรมาในโควต้าของจังหวัดปทุมธานี ซึ่งในจังหวัดปทุมธานีก็ถูกจัดสรรมาแค่เพียง ห้าพัน กว่าโดสนะครับ ห้าพัน กว่าโดส ซึ่งก็เป็นเรื่องน่าแปลกใจนะครับเพราะว่า จังหวัดที่มี ผู้ติดเชื้อเยอะจำนวนมากสีแดงเข้ม แล้วก็มีโรงพยาบาลอยู่เยอะเนี่ยจะมีบุคลากรแค่ ห้าพัน กว่าคนเท่านั้นเองที่ฉีดไฟเซอร์เข็มสามนั่นเป็นเรื่องที่แปลกใจอยู่นิดหน่อยนะครับแต่ว่าของเราแน่นอนอ่ะตัวธรรมศาสตร์เองก็อยู่ที่ประมาณ สองพันห้าร้อย โดสนะครับงั้นพอพอมันเป็นยอดนี้ที่เราส่งเข้าไปผ่านผ่านทางจังหวัดผ่านขึ้นไปที่กระทรวงเนี่ย มันก็เลยคาดคาดการณ์ว่ามันน่าจะเป็นเรื่องของสัดส่วนที่ใช้เป็นโควต้าลงมาเราก็เลยคงจะได้มาประมาณสัก หกสิบเปอร์เซ็นต์ เท่านี้ครับ ก็คงเป็นข้อคำถามที่ทุกคนให้ความสนใจอยู่แล้วนะครับ จริงๆ คงไม่ใช่เฉพาะบุคลากรทางการแพทย์ที่สนใจเรื่องไฟเซอร์ หนึ่งจุดห้า ล้าน ผมคิดว่าก็คงประชาชนทั่วไปก็คงสนใจ ในเรื่องไฟเซอร์ หนึ่งจุดห้า ล้านนี้เหมือนกัน ว่าจะมีการจัดสรรอย่างยุติธรรมเหมาะสมมากน้อยเพียงใด แต่ว่าในแง่ของการจัดสรรเนี่ยแน่นอน หนึ่งจุดห้า ล้านเนี่ยถ้าพูดถึงการจัดสรรที่เป็น first priority เนาะเป็นลำดับสำคัญลำดับแรกก็คือบุคลากรทางการแพทย์ เพราะว่านี่คือกลุ่มที่ จะต้อง ต่อสู้แล้วก็กำลังรักษาโรคที่กำลังระบาดหนักอยู่ในขณะนี้งั้นประชาชนทุกคนก็คงไม่มี ข้อกังขาใดๆถ้าเกิดจะมีการให้กับบุคลากรทางกลุ่มนี้ นะครับ แต่ว่าแน่นอนความโปร่งใสในแง่ของการบริหารจัดการก็เป็นเรื่องที่สำคัญ แล้วก็ถ้ากลุ่มที่มีความสำคัญที่สุดกลุ่มนี้ยังได้รับการจัดสรรที่ไม่ครบถ้วน ยังขาดหายไปแบบนี้เนี่ยมันก็คงเป็นข้อสงสัย ถึงความโปร่งใสในเรื่องนี้อยู่เหมือนกันนะครับว่าทำไมถึงถึงขาดทำไมยอดที่จัดสรรมาถึงได้ไม่ ไม่ตรงกับสิ่งที่เราเสนอขอไป เพราะว่าจริงๆตัวเลข เจ็ดแสน โดสเนี่ยที่เป็นตัวเลขก่อนหน้านี้เนี่ยนี่คือตัวเลขก่อนที่จะมีการฉีด วัคซีนแอสตร้าเซเนกาเข็มสามด้วยซ้ำนะครับ ก็คือจริงๆเป็นยอดที่มีการสำรวจตั้งแต่ล็อตแรกเลยอะตั้งแต่ก่อนที่จะตัดสินใจฉีดเข็มสามกันงั้นยอด เจ็ดแสน กว่าดังนั้นพอตอนนี้จริงๆมันมีการฉีดเข็มสามไปพอสมควรแล้วล่ะในกลุ่มบุคลากรดังนั้นจริงๆมันก็คงไม่ถึง เจ็ดแสน โดสหรอกครับ แต่ว่ามันก็ยังเป็นปัญหาอยู่ว่าทำไม เจ็ดแสน โดสก็ยังคงมาไม่ไม่ได้ตามที่ที่ตามที่ควรจะเป็นอย่างเงี้ยก็คงเป็นปัญหาอยู่เหมือนกันครับ ข้อเป็นข้อคำถามเป็นข้อสงสัยนะครับ ถึงถึงเอ่อ ถึงความโปร่งใสนะครับในแง่ของการจัดสรร ตัววัคซีนตัวนี้นะครับว่า จะมีการจัดสรรอย่างเหมาะสมเพียงใด เพียงแต่ว่าใน ของการจัดสรรเนี่ย ข้อ concern แรกก็คือว่าจะมาจริงหรือเปล่า นะครับ เอ่อ หนึ่งจุดห้า ล้านโดสจะมาจริงไหมนะครับแล้วข้อ concern ที่สองคือมาแล้วจะมาถึงเราไหมจริงๆอันนี้เป็นคำถามที่บุคลากรทางแพทย์ถามเสมอนะครับเวลาที่จะตัดสินใจเรื่องของการฉีด เพราะฉะนั้นก็เลยมีกลุ่มทั้งรอและกลุ่มที่ไม่รอนะครับกลุ่มที่ไม่รอก็คือก็ก็แน่นอนครับที่ไม่รอก็เพราะว่าไม่ไม่ ไม่อยากจะคาดหวังกับสิ่งที่มันไม่แน่นอนนะครับมันเป็นความเชื่อมั่นและความน่าเชื่อถือ ของโรงพยาบาลจัดการเรื่องนี้นะในอดีตที่ผ่านมาเนี่ย มันก็สะท้อนอะไรหลายๆอย่างทำให้บุคลากรส่วนหนึ่งก็ตัดสินใจในการที่จะไม่รอเพราะว่าไม่มีความเชื่อมั่นนะครับแต่ว่ากลุ่มอีกกลุ่มหนึ่งก็ก็โอเคก็ยังคงรอนะครับก็คงรอแบบไม่ได้ว่าเชื่อมั่นนะฮะแต่ก็คงรอเพราะว่าคิดว่าอันนั้นคือสิ่งที่จะทำให้เขาปลอดภัยที่สุดในการที่เขาจะได้รับการรักษาเป็นความเชื่อมั่นของเขาว่าวัคซีนตัวนี้จะช่วยเขาได้ ในการในการที่จะป้องกัน การการติดต่อนะครับก็เลยรอดังนั้น ผมเลยคิดว่าการที่เขารอแล้วก็เราก็ให้ความหวังเขาว่าเขาจะได้นะครับ มันก็เป็นเรื่องที่สำคัญเพราะว่าในเมื่อเขารอแล้วถึงเวลาเขาไม่ได้ มันก็คงจะส่งผลต่อสภาพจิตใจนะครับแล้วก็ส่งผลต่อความรู้สึกของเขาในแง่ของการที่เขาต้องทำงานหนักแล้วก็ยังยังไม่ได้รับวัคซีนในสิ่งที่เขาควรจะได้ซึ่งกลุ่มที่เราส่งรายชื่อไปเนี่ย ก็เป็นกลุ่มที่ก็คือเป็นกลุ่มที่จำเป็นที่จะต้องได้จริงๆนะครับไม่ใช่ว่าเราเอาคนที่ไม่เกี่ยวข้องมาฮะมามาลงชื่อให้นะทุกอย่างก็เป็นไปตามข้อบ่งชี้หมด ก็ก็คงเป็นเรื่องที่ คงต้องมีความโปร่งใสในแง่ของการจัดสรรแล้วก็บริหารจัดการเรื่องนี้ให้ดีครับ เราต้องยอมรับอยู่อย่างหนึ่งว่าตอนนี้สถานการณ์ของ โควิดเนี่ยโดยเฉพาะในโรงพยาบาลเนี่ยครับมันไม่ได้อยู่เฉพาะกลุ่มคนที่ดูแลคนไข้โควิดเท่านั้น นะครับเราอาจจะเคยเข้าใจว่ากลุ่มคนที่เสี่ยงจริงๆคือกลุ่มบุคลากรทางการแพทย์ที่ดูแลเรื่องโควิดที่เสี่ยง แต่ณสถานการณ์ปัจจุบันเนี่ยกลุ่มคนที่ไม่ได้ดูแลคนไข้โควิดเนี่ยก็เสี่ยงเพราะว่าอะไรเพราะว่าตอนนี้คนไข้ ในชุมชนเนี่ยมีคนไข้ที่เป็นโควิด เป็นบวก แล้วก็แล้วก็เดินไปเดินมารวมถึงการเข้ามารับบริการในโรงพยาบาลเช่นการตรวจผู้ป่วยนอกอย่างเงี้ยครับหรือแม้แต่การแอดมิดเข้าไปในตึกเนี่ย แม้ว่าเราจะมีการสกรีนนะครับปัจจุบันเราคนไข้ผ่าตัดเราจะสกรีนด้วยการทำ พี ซี อาร์ แล้วก็ถ้าคนไข้ที่ admit เนี่ยเราจะมีการ swab antigen เนี่ย ก็ยังพบว่าหลุดได้ก็คือทุกวันนี้ก็ยังหลุดอยู่ประจำนะครับก็คือตอน swab ก็เป็นลบหรอกครับ admit ไปสักสามวันก็เป็นบวก เป็นบวกในวอร์ดอย่างเงี้ยครับญาติมาก็เป็น positive บ้างเงี้ยครับสิ่งที่เกิดขึ้นในขณะนี้ก็คือว่าเราก็มีบุคลากรทางการแพทย์ที่ติดจากการทำงาน นะครับเป็นการติดเชื้อจากทำงานเมื่อก่อนเนี่ยการติดเชื้อบุคลากรทางการแพทย์จะติดมาจากที่บ้านติดจากชุมชนแต่ตอนนี้ไม่ใช่ละบุคลากรทางการแพทย์ที่ทำงานในโรงพยาบาลเนี่ยมีโอกาสติดเชื้อจากการดูแลผู้ป่วยเนี่ยแหละนะครับโดยเฉพาะกลุ่มที่ทำงานใกล้ชิดกับผู้ป่วยมากๆนะครับยกตัวอย่างเช่น ผู้ช่วยพยาบาล คนขับรถที่แบบวันหนึ่งขับรถ ยี่สิบสามสิบ เที่ยวรับส่งผู้ป่วยตลอดเวลาพนักงานซักผ้าแม่บ้านทำความสะอาดอะไรพวกนี้พวกนี้ยิ่งเป็นกลุ่มที่เสี่ยงต่อการติดเชื้อมากนะครับเพราะฉะนั้น สถานการณ์ในโรงพยาบาลตอนนี้คือมันมีโอกาสที่จะติดกันได้ตลอดเวลานะครับดังนั้นวัคซีนมันก็เลยเป็นหัวใจสำคัญอันหนึ่งในการสร้างความเชื่อมั่นกับเขานะครับว่าเขาทำงานในในสถานที่มีความเสี่ยงแล้วก็เขาจะเขาก็จะมีความปลอดภัยเพิ่มมากขึ้นถ้าเขาได้วัคซีนที่มีประสิทธิภาพสูง ทยอยมาวันนี้แล้วครับแล้วเดี๋ยวเราจะเริ่มฉีดวันพรุ่งนี้ละวันนี้เราได้เริ่มทยอยรับมาแล้วครับ แล้วก็เราก็เริ่มจัดรายชื่อของคนที่จะรับการฉีด นะครับ ซึ่งก็มีปัญหาอีกนะครับเพราะว่า พอได้มาไม่ครบแค่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยครับคำถามก็จะเกิดขึ้นทันทีว่า คนที่ไม่ได้ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยก็จะถามทันทีว่าทำไม หกสิบเปอร์เซ็นต์ ถึงได้ ใครควรจะได้ใครไม่ควรจะได้ถ้าในหนึ่งหน่วยงานนะครับมีทั้งคนได้และคนไม่ได้เนี่ยก็จะเกิดปัญหา แล้วก็ถ้าเกิดว่าบางหน่วยงานได้บางหน่วยงานไม่ได้ก็จะเกิดปัญหาถามอีกว่าทำไมหน่วยนั้นได้ทำไมหน่วยนี้ไม่ได้ งั้นการที่จัดสรรมาไม่ครบแบบนี้นอกจากจะ น่าจะทำให้บุคลากรเสียขวัญกำลังใจแล้วเนี่ยก็ยังเกิด อาจจะเกิดความแตกร้าวขึ้นในในองค์กรด้วยซ้ำไปนะครับเพราะว่าก็จะเกิดคำถามขึ้นมาเมื่อวานนี้ก็มีคำถามในไลน์ของบุคลากรกันไปแลบ <coughs> ถามถึงข้อบ่งชี้วิธีการจัดพวกนี้แหละครับ เพราะฉะนั้นก็ก็อันนี้ก็เป็นสถานการณ์ที่มันก็ก็ก็ส่งผลต่อการทำงานที่หน้างานจริงๆด้วยนะครับ ผมคิดว่ามันก็คงมีขั้นตอนของการจัดสรรให้แหละนะครับว่าใครควรจะได้ใครควรจะไม่ได้เนาะ แต่ว่าอย่างที่บอกครับ <coughs> ในสถานการณ์ตอนนี้ในโรงพยาบาลทุกคนเสี่ยงหมด มันก็เลยเป็นเรื่องที่ยากมากเลยที่เราจะบอกว่าใครได้ใครไม่ได้เพราะฉะนั้นพอเราหาวิธีการบอกว่าใครได้ใครไม่ได้เนี่ยมันก็จะเกิดการไม่ยอมรับของอีกฝ่ายหนึ่งอยู่แล้ว ว่าทำไมเธอได้ฉันไม่ได้เพราะว่าฉันก็เสี่ยงเหมือนกันอะไรประมาณนี้ ทีนี้ผมก็เลยคิดว่ามัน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 ก็เป็นเรื่องเปราะบางมากๆนะครับในสิ่งที่กำลังเกิดขึ้น ดังนั้นผมก็เลยว่า วัคซีนที่ได้มาค่อนข้างเยอะ แล้วก็น่าจะเพียงพอสำหรับบุคลากรทุกคนอยู่แล้วเพราะฉะนั้นควรจะจัดมาให้เพียงพอ นะครับกับรายชื่อที่ถูกส่งไปเราส่งเป็นรายชื่อนะครับเราไม่ได้ส่งเป็นคน ไม่ได้ส่งเป็นยอดเพราะฉะนั้นเราส่งเป็นรายชื่อเลยว่าใครควรจะได้เพราะฉะนั้นก็ควรจะจ่ายมาตามรายชื่อที่ควรจะได้มันก็จะได้จบแล้วก็แล้วก็สิ้นข้อสงสัยแล้วก็เป็นความโปร่งใสด้วยเพราะฉะนั้น ตรงนี้ก็คงเป็นเป็นเป็นเรื่องของนโยบายนะครับที่คงจะต้องทำให้เกิดความโปร่งใสแล้วก็ทำให้เกิดความรัดกุมและรอบคอบที่สุดครับ ก็จริงๆที่ที่เราออกมาสะท้อนเรื่องนี้นะครับจริงๆก็คงไม่ใช่เพราะว่าธรรมศาสตร์อยากได้วัคซีนลง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับจริงๆที่เราสะท้อนเพราะว่าเราคิดว่าหลายๆโรงพยาบาลก็เจอสภาวะเช่นเรา คล้ายๆเราเหมือนกันที่เดี๋ยวคงจะเห็นข่าวออกมาเรื่อยๆว่าแต่ละโรงพยาบาลก็เริ่มสงสัยแล้วว่าทำไมถึงมาแค่นี้อะไรประมาณนี้ครับโดยเฉพาะในโรงพยาบาลที่ต่างจังหวัดหรือโรงพยาบาลสีแดงเข้ม ในจังหวัดสีแดงเข้มเนี่ยครับซึ่งจำนวนวัคซีนที่จัดสรรมาดูดูน้อย กว่าจำนวนบุคลากรที่น่าจะมีมากกว่านั้นที่น่าจะได้รับการฉีดวัคซีน ก็ ดังนั้นสิ่งที่เราสะท้อนก็คงเป็นแค่เสียงที่เราพยายามจะสะท้อนออกไป ในหนึ่งของตัวแทนบุคลากรทางการแพทย์นะครับที่อยากจะสะท้อนออกไปให้ผู้ที่รับผิดชอบได้ได้ยิน นะครับแทนคนบางคนที่อาจจะไม่สามารถพูดได้นะครับเพราะว่าอาจจะเป็นเรื่องของของข้อจำกัดที่เขาจะแสดงออกแบบนี้เป็นต้นงั้น ก็เลยเป็นเรื่องที่เราจะสะท้อนแล้วก็ ก็อยากให้เรื่องวัคซีนยังคงเป็นเรื่องที่ มีการจัดการที่มีประสิทธิภาพ ให้มากที่สุดนะครับโดยเฉพาะคนที่ควรจะได้รับก็ควรจะได้รับอย่างเหมาะสมครับ